ขีด เสื้อเปื้อน การแก้งานครับ โดย การขีด ใช้น้ำยาขีดผ้า นะครับ กีนาโน ขีด ขีดตัวเลอะ สะอาดเหมือนเดิม นี่ครับ สีตัวเปื้อนครับ เปื้อนอาจจะสีตกใส่หรือว่า เปื้อนน้ำ ติดน้ำมือครับติดน้ำมือเข้าก็ได้ เวลาสกรีน วิธีแก้ก็ง่ายๆครับโดยการขีดนะครับ ขีดโดยง่ายที่สุดก็นี่ครับ ใช้ ช่างแซมขีดครับ เราไม่ต้องขีดเอง ขีดลงไปมา ดูการทำงาน ของเครื่อง นะครับ ออกอย่างหมดจดครับสะอาด วิธีแก้งาน ง่ายๆครับ โดยการขีดขีดลงไปครับ ขีดโดย น้ำยาขีดผ้านะครับ โดยการ ใช้คนขีดครับ เสื้อแดง <laughs> ยิ้มด้วยยิ้มด้วย บอกกับผู้สาวด้วย แล้ว ยังพันได้มีเมียครับ มีไม่มีผู้ใดมัก ทีละบลอดนะ ขีดลงไป นะครับ อย่างแรง ขีดอย่างแรงกล้านะครับ วิธีง่ายๆครับ แก้งานเลอะงานเปื้อน โดยการขีด เหลืออีกหนึ่งตัว มือใดงานหลายมันก็ฟ้าวมันก็เปื้อนแบบนี้ เปื้อนมันก็ต้องขีดครับ ทิ่มก็บ่ได้เสียดายครับเสียตัวหนึ่งราคา หลายตังค์นะ ก้อนใหญ่มันฉีดบ่ออก เอามือแกะออกจังหน่อย เอามือขูดขูด เป็นไดเครื่องขีด สุดยอดเครื่องขีด สุดยอดเลยเครื่องขีด สี ยี่ห้อเดียวกันกับสีน้ำยาขีดผ้ากินาโน ใส่ยี่ห้อเดียวกันครับ กับสีสกิน โอเคครับคลิปนี้ การขีดผ้า จบลงอย่างสวยงามโดย แซม คน คนนอนหน้าวะ คนบ่มีเมียคนเหลือ <laughs> เสร็จเทน้ำทิ้งครับ เทน้ำทิ้งนะครับ ใช้อีกไม่ได้ใช้ได้ครั้งเดียว นะครับ ขีดอีกเนี่ยเปื้อนกว่าเดิมเลยนะ ขีดไม่ได้เลย โอเคครับ สวัสดีครับสวัสดีครับด้วย สวัสดีครับ โอเคครับคลิปหน้าเจอกัน เรื่องไหนยังคิดไม่ออกเดี๋ยว คิดก่อน ค่อยถ่ายทีหลังนะครับ